อัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับ
คุณหมอมหามะมูลานะครับ ท่านเป็นฝ่ายวิชาการของสมัชชาสุขภาพนะครับ แล้วก็มีการจัดประชุมวันนี้เป็นกิจกรรมสร้างสุขคนนราธิวาสเสริมสร้างสุขภาพที่ดีนะครับ กับวันนี้ที่ห้องประชุมร่มเกล้าโรงเรียนร่มเกล้า นะครับยี่งอ ผู้เข้าร่วมประชุมเป็นใครครับคุณหมอและมันมีจุดประสงค์อะไร จะทำอะไรที่เขาเรียกว่า นาราสร้างสุขครับ
ครับก็ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านนะครับก็อัสสลามุอะลัยกุมนะครับก็ สำหรับงานสร้างสุข จังหวัดนราธิวาสในปีนี้นะครับก็ จัดขึ้นมานะครับของเรานี่ก็เป็นขบวนเดียวกับงานภาคใต้สร้างสุขนะครับซึ่งปีนี้ก็จัด ครั้งที่ 13 นะครับของนราธิวาสเนี่ยเราก็ จัดก็ล้อไปกับจังหวัดต่างๆใน10จังหวัดภาคใต้นะครับเป้าหมายหลักๆก็คือเป็นการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็เป็นการสานพลัง นะครับเพื่อให้เกิดสุขภาวะในมิติที่ สอดคล้องกับบริบทของ จังหวัดนะครับ วันนี้เราก็ได้เชิญทีมงานซึ่งมาจาก ผู้ที่สนใจในประเด็นสุขภาวะต่างๆที่ขับเคลื่อนอยู่ใน พื้นที่นราธิวาสนะครับแล้วก็จะเป็นทีมที่มาจากภาคส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็มีทีมจากภาคนโยบายนะครับปีนี้เราจะมี ทีมงานหลักเนี่ยมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสครับซึ่งได้มาประชุมกับเราตั้งแต่เช้านะครับคาดหวังนะครับก็คือ มีการ แลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนแล้วก็มีการนำเสนอนะครับการขับเคลื่อนใน พื้นที่ต่างๆใน 13 อำเภอของนราธิวาสนะครับเพราะว่าเรามั่นใจว่า คนนราธิวาสเนี่ย ก็มีความรักต่อสุขภาพนะครับในขณะเดียวกันเราก็ รักที่จะอยู่ในวิถีความสุขตามบริบทของเรานะครับ
สอบถามคุณหมอครับว่ามันมีประเด็นหลักๆอะไรที่มันเป็นตัวเรื่องที่ทำให้
ครับ
เอาออกมาเป็นข้อมูลให้เป็นเนื้อก้อนเดียวกันแล้วก็จะขับเคลื่อนสู่เป็นชุมชนต้นแบบหรือนราธิวาสสร้างสุขในอนาคตอย่างรวดเร็วครับ
ครับจริงๆปีนี้นะครับทีมหลักจะเป็นทีมเรื่อง เป็นจังหวัดแห่งความสุขนะก็คือเป็นนราธิวาสสร้างสุขหรือถ้าเป็นภาษายาวีท้องถิ่นก็จะเป็นเมอร์นารอบาฮากิโอหรือภาษาอังกฤษก็เป็นนราธิวาส City of Happiness นะครับอันนี้เราก็ได้เชิญตัวแทนซึ่งขับเคลื่อนในประเด็นหลักอยู่4ประเด็นก็คือหนึ่งก็คือความมั่นคงทางอาหารนะครับ
ครับ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ย นราธิวาสเรามียุทธศาสตร์อาหารของจังหวัดนะครับซึ่งก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ ได้ร่างขึ้นมาแล้วก็เป็นแผนพัฒนาการขับเคลื่อนเพื่อให้ ความมั่นใจว่าคนนราธิวาสเนี่ยสามารถเข้าถึงอาหารและก็ใน ในการเข้าถึงก็สามารถที่จะ รองรับในทุกสถานการณ์ที่อาจจะไม่ปกติ เช่นมีโรคระบาดหรือวิกฤตต่างๆรวมทั้ง คำนึงถึงภาวะโภชนาการของผู้บริโภคด้วยนะครับ แล้วก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ปีนี้ก็ได้มีตัวแทนจากพื้นที่ที่ทำเรื่องอาหารเนี่ย เข้ามาแลกเปลี่ยนในวงเดียวกับเรานะครับ แล้วก็ เราได้เชิญพื้นที่ที่ขับเคลื่อนเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ เรามองเห็นว่าถ้าเรามีธรรมชาติที่ดีเนี่ยเราก็มีความสุข
อืม
แต่ควรจะแบ่งปันความสุขนี้ไปให้กับคนที่มาเยือนในรูปแบบการจัดการท่องเที่ยวที่เป็นเชิงของธรรมชาติหรือว่าเชิงนิเวศนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ต่อยอดวัฒนธรรมที่มีอยู่ในพื้นที่ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ เช่น การแต่งกายบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ภูมิปัญญาอาหารนะครับ ความเท่าที่ได้อาศัยของวิถีชุมชนต่างๆ นี่ก็เป็นสิ่งที่จะต่อยอดสู่การจัดการตรงนี้ไปนะครับ นอกเหนือจาก เราคุยเรื่องขยะมาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่ยังต้องคุยกันต่อไปนะครับ ที่เหลือก็คือคุยเรื่องระบบสุขภาพนะครับ พื้นที่ของนราธิวาสเนี่ยเรามีพี่น้องที่มีเชื้อสายไทยมุสลิม มีไทยจีนมีไทย
ครับ
แล้วก็มีพี่น้องจากหลายศาสนานะครับ แล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมก็พอต่างอำเภอก็ต่างวิถีต่างบริบทกันไปเนี่ย เราก็เลยเน้นว่า ถ้าเป็นเรื่องของระบบสุขภาพวัฒนธรรมน่าจะเป็นโจทย์ที่ดีสำหรับการแก้ปัญหาสุขภาพในระยะยาวที่ยั่งยืนของนราธิวาสนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น ความมั่นคงด้านมนุษย์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็อยู่ใน จังหวะที่เป็นสังคมผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นการเตรียมการทุกประเด็นที่จำเป็นเนี่ย ก็มีการขยับนะครับ ตั้งแต่ด้านนโยบาย ด้านการปรับเปลี่ยน รูปแบบการบริการของระบบบริการสุขภาพ การเติบโตของชุมชนนะครับ การเตรียมการรองรับทรัพยากรต่างๆ ที่จะรองรับ ผู้สูงอายุในอนาคต ซึ่งบางส่วนก็สุขภาพดี แต่บางส่วนอาจจะมีปัญหาเรื่อง สุขภาพมีโรคเรื้อรังติดบ้านติดเตียงหรือว่าเป็นผู้ป่วยที่ต้องพึ่งพาต่างๆ แล้วก็มาพูดคุยในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะได้ มีข้อเสนอที่ตกผลึกมาจากเวทีที่เราทำมาตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็จะไปพัฒนาสู่ข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อให้ ส่วนราชการในพื้นที่นะครับ ฝ่ายที่ขับเคลื่อนนโยบายในภาคจังหวัดรวมทั้งทีมที่มาจากชุมชนเองเนี่ยได้ไปปรับแล้วก็ไปใช้กับพื้นที่นะครับ หวังว่า ในปีหน้าที่จะมาถึงเนี่ย
ครับ
เราจะได้มีดอกผลจากกิจกรรมในวันนี้นะครับ บานเต็มพื้นที่ของนราธิวาสใน 13 อำเภอ
ครับ อยากให้คุณหมอ บอกกล่าวอีกสักนิดนึงครับถึงความรู้สึกของวันนี้แล้วก็สิ่งที่จะได้รับและสิ่งที่จะเดินต่อพรุ่งนี้ครับว่าเป็นยังไงครับ
ครับผม ครับก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับ เราถือว่าผู้ที่ร่วมกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยก็ จะนับเป็น พลเมืองสร้างสุขของจังหวัดนราธิวาสโดยปริยายนะครับท่านมาร่วมงานท่านมี
ครับ
ความตั้งใจที่จะไปพัฒนาชุมชนบ้านเกิดของท่าน แล้วก็ไปพัฒนาประเด็นที่สนใจนะครับ ไปต่อยอดเกิดนวัตกรรม แล้วก็เป็นภาพจิ๊กซอว์เล็กๆที่จะมาต่อเป็นภาพกว้างของจังหวัดนะครับ เราเห็นว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากก็ต้องชื่นชมทุกท่านที่ได้สละเวลามาร่วมงาน กับเราตั้งแต่เช้านะครับ รวมทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับ ยังเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวนราธิวาสนะครับน้องๆเยาวชนนักเรียนผู้ปกครองพ่อแม่หรือว่าแกนนำชุมชนเนี่ย สมัชชาสุขภาพจังหวัดนราธิวาสเป็นเวทีเปิดนะครับท่านมีประเด็นขับเคลื่อนสุขภาพท่านรักชุมชนรักครอบครัวรักสุขภาพท่านสามารถมาร่วมกับเราได้นะครับเราก็มี Facebook นะครับสมัชชาสุขภาพจังหวัดให้ท่านได้ติดตามนะครับ
ถ้าเราอยากเป็นคนดีให้เราเอาตัวเราไปอยู่ใกล้กับคนดีถ้าเราอยากเป็นคนเก่งเราเอาตัวเรา เข้าไปอยู่ใกล้คนเก่งและถ้าเราอยากเป็นคนเก่งคนดีคนมีสุขภาพดี เราเอาตัวเข้าไปอยู่กับคนเหล่านี้อย่างเช่นสมัชชาสุขภาพนราธิวาสและกิจกรรมสร้างสุขขอบคุณคุณหมอมหามะมะมูลาท่านผู้ว่าการโรงพยาบาลเจาะไอร้องเป็นอย่างสูงผมธนงศักดิ์สุไลมาน MC เพชรขอบคุณครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามครับ